กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ น้องสาวโซ่นะคะก็จะพามาในแนวทางสายด่วนนะคะ หลุดอีกแล้วนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยใครอยากได้แนวทางปังแนวทางทูบนะคะ ใครอยากมีความโชคดีกับน้องสาวโซ่นะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ เคาะมาเลยนะคะ น้องสาวโซ่รับนะคะ แล้วก็ดึงเข้าทุกคนนะคะ เนาะแล้วก็แม่นะคะ บอกว่าให้น้องสาวโซ่เอาแม่เข้าด้วยนะคะ หนูดึงแม่เข้าอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าแม่กดเข้าเป็นหรือเปล่านะคะเนาะถ้าแม่ได้ยินเสียงน้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่ดึงทุกคนเลยเข้าบ้านนะคะ สองหนึ่งนะคะ สามสอง ห้าสองนะคะ ตามอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น ห้าหก สองศูนย์นะคะ หนึ่งห้าเผื่อใครอยากตามอีกรอบหนึ่งนะคะ วันไหนที่เราเขียนตามทุกวันนี้ไม่มาเลยนะคะ อย่าลืมกลับห้าเก้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสายด่วนนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า